อร์สนี้ เพื่อการเตรียมสอบมหาวิทยาลัยรอบเอมิชั่น เห็นว่ามีหลายคนอยากเป็นนักแสดง มีไหมใครอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์
มึงอะมองกูทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงมองกูทำไมอ่ะ
มองกูทั้งวันเลยสัตว์
แล้วมึงจะทำไมอ่ะ มึงตั้งใจเรียนดีกว่าไหม คะแนนมึงแค่นี้อ่ะมึงสอบไม่ติดหรอก
มึงจะทำอะไรกับกูอีก สะใจมึงแล้วใช่ไหม
คือกูก็ อยากขอโทษ
คือถ้ากูไม่ทักมึงก่อนอะ มึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ปะ
ให้กูติวจีนให้ไหม ฮะ เดี๋ยวติวๆไปแล้วก็กลับมาสนิทกันเองอ่ะ เหลือเวลาอีกสามเดือนอ่ะเลยไม่ใช่นะเว้ย เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง
กูชอบไอ้บาสอะ
เชี่ย
งั้นวันอาทิตย์เนี้ย ให้มันมาติวกับพวกเราได้ปะ นะ
อืม คือกูไม่ชอบอ่ะคิดว่าเรา เรากลับมาสนิทกันแล้วอ่ะ
มึงจะคิดมากทำไม กูก็สนิทกับมึงที่สุดอยู่แล้วไง
ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ
อย่าเอาเวลาของกูอะ ไปให้คนอื่น
มึงก็เหมือนกัน อย่าเอาเวลาของกูอะ ไปให้คนอื่น
ที่ฉันหามาเนิ่นนาน กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
เอาไงต่อดีอะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องของเราไง
มึงบอกรักกูหน่อยดิ
กูรักมึง
ฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม
มึงก็คนอื่นเขารู้เหรอมึงเป็นอะแต่
พูดเหี้ยอะไรของมึงวะ
เป็นอะไรคุยกูได้
พ่ายแพ้ใช่ไหม